ช่วงสาระดีมีมาฝาก สวัสดีค่ะ หยุงหญิงสุชญาจากลืมไม่ลืมสตูดิโอค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ได้มาเป็นแขกรับเชิญในรายการความรู้ให้คุณ ซึ่งออกอากาศผ่านทางช่อง YouTube ลืมไม่ลืมเรดิโอค่ะ โดยเราได้รับช่วงต่อจากคุณไอซ์ลืมไม่ลืมนะคะ เราก็จะมาพบกันในช่วงสาระดีมีมาฝาก ซึ่งสาระที่เราจะหยิบยกมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก็คือความรู้เกี่ยวกับเรื่องการนับเวลาในสยามประเทศนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนะคะเราก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ดูเวลาที่เป็นสากลเลยนะคะ เราเรียกว่านาฬิกานั่นเองค่ะ นาฬิกาเป็นอุปกรณ์ที่มีวิวัฒนาการมาอย่างยาวนานหลายยุคหลายสมัยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อบอกเวลาค่ะ แต่เนื่องจากสมัยโบราณนะคะ เรายังไม่มีอุปกรณ์ที่เรียกว่านาฬิกา แต่เรามีสิ่งอื่นๆที่ใช้ในการบอกเวลาแทนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสังเกตจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ สิ่งประดิษฐ์จากภูมิปัญญาชาวบ้าน รวมถึงเสียงเครื่องตีบอกเวลาอย่างกลอง ฆ้อง ระฆัง แผ่นเหล็ก เราเริ่มมีการตกลงการนับเวลาโดยใช้กลอง ฆ้อง ระฆัง หรือแผ่นเหล็ก ตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 แห่งราชวงศ์จักรี สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ โดยเราเรียกการนับเวลาเช่นนี้ว่า การนับเวลาตามอย่างจารีตของสยามประเทศค่ะ โดยในแต่ละชุมชนหรือหมู่บ้านจะมีศูนย์กลาง เช่น วัด ตลาด วัง หรือส่วนงานราชการต่างๆ แต่โดยส่วนมาก สถานที่ที่อยู่ใกล้หมู่บ้านและชุมชนมากที่สุดก็คงจะเป็นวัดนั่นเอง เราจึงนิยมใช้วัดเป็นศูนย์กลางในการบอกเวลาค่ะ โดยผู้คนในหมู่บ้านมักฟังเสียงสัญญาณบอกเวลาจากวัด ในตอนกลางวันจะใช้ฆ้องตีบอกเวลา เสียงฆ้องดังโมงโมง จึงเรียกว่าโมง ชั่วโมง เช่น ตีฆ้อง2ทีก็คือ2โมง ตีฆ้อง3ทีก็คือ3โมง ตีฆ้อง4ทีก็คือ4โมง และในช่วงเย็นเราก็จะใช้กลองเป็นสัญญาณในการบอกเวลาค่ะ เสียงตีกลองดังทุ่มทุ่มเราจึงเรียกเวลาในช่วงนี้เป็นทุ่ม เช่น ตีกลอง1ทีก็คือ1ทุ่ม ตีกลอง2ทีก็คือ2ทุ่ม ตีกลอง3ทีก็คือ3ทุ่ม ส่วนเวลากลางคืนที่เราเรียกกันว่าตีนะคะ เช่นตี1ตี2ตี3ก็มีที่มาอยู่ด้วยกัน2แบบนะคะ แบบที่1คือการตีระฆังจากวัดค่ะ แบบที่2คือการตีเคาะแผ่นเหล็กจากแขกยาม ได้คำศัพท์ใหม่มาอีกคำแล้วนะคะ คำว่าแขกยามเพื่อนๆเคยได้ยินกันไหมเอ่ย แขกยามก็คือแขกชาวอินเดียที่มีหน้าตาโหดทะมึนทึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ ท่าทางดุดัน หนวดเขายาว โอ้โห ฟังจากลักษณะรูปร่างแล้วนะคะ ขโมยขโจรที่ไหนก็คงไม่กล้าเข้าใกล้กันเลยล่ะค่ะ แขกในกลุ่มนี้นะคะ เราจะเรียกว่าแขกปาทาน นุ่งโจงกระเบนสีขาว มักได้รับว่าจ้างให้เฝ้ายามในเวลากลางคืน บริเวณตลาด โรงสี โรงเลื่อย หรือโรงแรมต่างๆ ค่ะ ซึ่งลักษณะเด่นของแขกยามเลยนะคะก็คือ เขาจะถือกระบองอันโตๆแล้วก็จะมีแผ่นเหล็กเอาไว้สำหรับเคาะบอกเวลาทุกชั่วโมง แผ่นเหล็กจะเกิดเสียงได้ ก็ต้องเกิดจากการกระทบหรือตี จึงเป็นที่มาของการบอกเวลาโดยใช้คำว่าตีในช่วงกลางคืนค่ะ อีกคำหนึ่งที่เรามักจะได้ยินปู่ย่าตายายบอกกันบ่อยๆนะคะ ก็คือช่วงเวลาเที่ยงคืน เขาเรียกกันว่าสองยาม มีที่มาจากการผลัดเปลี่ยนเวรยามของทหารในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ต่อมาเราจะพาเพื่อนๆมาดูการนับเวลาตามแบบโบราณกันบ้างนะคะ เวลา7โมงเช้าเราจะเรียกว่าโมง คือเริ่มนับเป็น1โมงค่ะ ถ้ามาเทียบเวลากับปัจจุบันให้เข้าใจกันง่ายๆนะคะ ก็คือโมงเช้าหรือ1โมงเช้าเท่ากับ7นาฬิกา2โมงเช้าเท่ากับ8นาฬิกา3โมงเช้าเท่ากับ9นาฬิกา4โมงเช้าเท่ากับ10นาฬิกา5โมงเช้า เท่ากับ11นาฬิกาเที่ยงวัน เท่ากับ 12นาฬิกา ต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงบ่ายค่ะ บ่าย1โมงเท่ากับ 13นาฬิกา บ่าย2โมงเท่ากับ 14นาฬิกา บ่าย3โมงเท่ากับ 15นาฬิกา บ่าย4โมงเท่ากับ 16นาฬิกา บ่าย5โมงเท่ากับ 17นาฬิกา6โมงเย็นเท่ากับ 18นาฬิกา และในช่วง6โมงเย็นเราก็จะเรียกว่าย่ำค่ำค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาดูการแบ่งยามในช่วงกลางคืนกันบ้างนะคะ โดยใน1คืนจะแบ่งออกเป็น4ยาม 1ยามก็จะแบ่งออกเป็น3ชั่วโมงค่ะ และในช่วงกลางคืนก็ยังแบ่งออกไปอีก2ช่วงใหญ่คือช่วงค่ำ6ชั่วโมง และช่วงดึกอีก6ชั่วโมงนะคะ ช่วงค่ำก็คือช่วง 18นาฬิกาถึง 24นาฬิกาหรือ6โมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืน ส่วนช่วงที่2นะคะช่วงดึกเลยนะคะก็คือ1นาฬิกาถึง6นาฬิกาหรือว่าตีหนึ่งถึง6โมงเช้านั่นเองค่ะ ยาม1 18นาฬิกาถึง 21นาฬิกา หรือ 6 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม ยามสองหลัง 21 นาฬิกาจนถึง 24 นาฬิกา หรือหลัง 3 ทุ่มไปจนถึงเที่ยงคืน ยามสามหลัง 24 นาฬิกาไปจนถึง 3 นาฬิกา หรือหลังเที่ยงคืนไปจนถึงตี 3 และยามสี่หลัง 3 นาฬิกาไปจนถึง 6 นาฬิกา หรือหลังตี 3ไปจนถึง 6 โมงเช้า และในช่วง 6 โมงเช้าก็จะเรียกว่าย่ำรุ่งค่ะ โดยสรุปนะคะย่ำรุ่งก็คือช่วงเวลา 6 โมงเช้า และย่ำค่ำก็คือช่วง 6 โมงเย็นค่ะ มีสำนวนสุภาษิตสำนวนหนึ่งนะคะ ที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆ นั่นก็คือสำนวนไกลปืนเที่ยง มีที่มาจากในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้มีการยิงปืนใหญ่จากพระนคร เพื่อบ่งบอกเวลาเที่ยงวัน คนที่อยู่ไกลมากๆ ก็จะไม่ได้ยินเสียงปืนใหญ่ จึงเรียกว่าไกลปืนเที่ยง และปืนนี้ก็จะยิงเฉพาะในเวลาเที่ยงวันเท่านั้นค่ะ ไกลปืนเที่ยงจึงหมายถึง ห่างไกลความเจริญ หรืออยู่ไกลมากๆ และเรื่องสุดท้ายที่เราจะหยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะคะก็คือ ที่มาของคำว่า นาฬิกาค่ะ นาฬิกามาจากคำว่า นาลิเก แปลว่ามะพร้าว ด้วยภูมิปัญญาของคนไทยที่มีมาแต่โบราณนะคะ ได้ใช้การนับเวลาโดยนำกะลามะพร้าวมาเจาะรูและนำไปลอยน้ำ เมื่อกะลามะพร้าวจมน้ำหนึ่งครั้ง ก็นับเป็น 1 นาฬิกาค่ะ และนี่ก็คือเนื้อหาสาระความรู้เกี่ยวกับนาฬิกาและการนับเวลาสมัยโบราณนะคะ ที่เราได้หยิบมาฝากกันในวันนี้ สุดท้ายนี้นะคะเราก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่อยู่กับเรามาจนจบรายการเลยนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดชื่นชอบเรื่องราวเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย ก็กลับมาพบกันได้อีกนะคะ กับหยุงหญิงสุชญา request กันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวคราวหน้าหยุงหญิงมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังนั้น รอติดตามกันคราวหน้า กับช่วงสาระดีมีมาฝาก และสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทีมงานลืมไม่ลืมเรดิโอและรายการความรู้ให้คุณ ก็ขอลาคุณผู้ฟังไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในเดือนหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ